สหกรณ์การเกษตรคลองหอยโข่ง จำกัด เรามีแอปพลิเคชันสำหรับสมาชิก เพื่อดูข้อมูลได้ง่ายๆ สะดวกรวดเร็วผ่านหน้าจอมือถือ เพียงสแกน QR Code ผ่าน Play Store ก็สามารถดาวน์โหลดและสมัครได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 สมัครใช้บริการ จากนั้นกดยอมรับ ใส่เลขทะเบียนสมาชิก กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กดตรวจสอบ ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลสมาชิก ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ และกำหนดรหัสผ่าน กดยืนยันรหัสผ่านเดิมอีกครั้ง แล้วกดยืนยันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สร้างรหัสพิน กรอกตัวเลข 6 ตัว แล้วกดยืนยันรหัสพินอีกครั้ง ขั้นตอนที่ 4 เริ่มต้นใช้งาน สมาชิกสามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ข้อมูลรายการซื้อสินค้ากับสหกรณ์ ข้อมูลหนี้การค้า ข้อมูลเงินกู้ โดยสมาชิกสามารถดูดอกเบี้ยเงินกู้ได้ด้วยตัวเองผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ข้อมูลเงินปันผล เงินเฉลี่ยคืน รวมไปถึงข้อมูลการซื้อหุ้นและเงินฝากของสมาชิกค่ะ เพียงแค่สมาชิกดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iCoop สยาม ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลของท่านได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมสมัครและดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะคะ